I'm gonna tell you the answer. We are
วันที่2วันนี้6:43มัวแต่ เมื่อคืนรู้ป่าวว่าเข้าครัวมานอนกับพ่ออะ นอนบนเตียงพ่อเลยรู้ป่ะ ฉีกแล้ว ตาเรนนี่เช็ด
เช็ดไปแล้ว
เขาพยายามทำกลิ่นใหม่นะเวลาเขามาที่ใหม่เขาจะฉี่ พ่อเขานอนต่อกันเพราะไม่ไหวเมื่อคืนมานอนกับพ่อนะพ่อต้องดูแลมัน ดูดินี่ เขากลัวมันหนาว
ตอนเรนนี่ตื่นมาเรนพ่อกิ้งมาตรงเตียงทิ้งกับเรนนี่เราเข้าครัวก็นอนอยู่คนเดียวแบบ
คิดว่าน้องหมาติดใครที่สุด
ติดตุ๊ก แรกๆประมาณครึ่งวันแรกติดพี่ก่อน
ครึ่งวันเหรอไม่ถึงเขาติดพี่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเขาก็วิ่งมาหาตุ๊กเลย ตอนที่เขามาเนี่ยตุ๊กจะกินนั่นกินนี่เดินเข้าครัวตลอดเขาก็เลยตามเอาแล้วนะ
เขาตามอาหาร ใช่เขานึกว่าตุ๊กเป็นอาหาร
<laughs> ไม่ใช่
ดู ตอนนี้8 โมงแล้วยังไม่ได้นอนเลย พอใครไม่ต้องมาแอบ ไอ้นี่เราให้คนที่ดูกล้องอยู่ฟังเขาเมื่อกี้เขาครัวทำอะไร
เข้าครัวกินมักกะโรนี
ทำไมกินได้อ่ะ
เรนนี่ทำหล่นแล้ว เรนนี่จะไม่ได้ว่าข้าวคั่วกินไม่ได้ข้าวคั่วก็เลยกินไปเลยเรนก็เลยบอกพ่อ
อ๋อหล่นตรงพื้นแล้วเขามากินเหรอ โอเคไม่เป็นไรหนูกินให้หมดเร็วหนูจะต้องไปเรียนออนไลน์แล้วพี่จินไปเรียนแล้ว1คน
ไม่รู้
คนนี้เขาตื่น ดูหน้าดิ พี่จินเรียนอยู่
น้องหมาเนี่ยอายุไม่ยืน ถ้าวันหนึ่งอ่ะเขาต้องแบบเหมือนตายจากเราไปเนี่ยจะทำใจได้ไหมไหวหรือเปล่า
หนักเลยบอกเลยมันใช้เวลาที่ถ้ายิ่งมันอยู่มาสัก10 กว่าปีนะโห เรียกว่า ทำงานไม่ได้ช่วงหนึ่งอาจจะเดือนหนึ่ง
แม่เคยบอกเรนนี่แล้วเรนร้องไห้ ตรงนี้
อืม
ทุกคนเรนนี่เรนจะร้องไห้จริงด้วย
แต่เราก็ยังอยากจะเลี้ยงหมาอยู่เหรอคะ
พ่อไปบอกอายีตแล้วต่ออีกวันหนึ่งโอเค พ่อครัวอยู่อีกวันหนึ่ง
ทำไมอ่ะทำไมต่อเลี้ยงเขาไว้วันนี้
ก็วันหนึ่งไง อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ค่อยไปคืน โอเค
เราเลี้ยงอีกวันหนึ่งเหรอ
จะคืนเลยป่ะล่ะ จะคืน
ไม่
โอเค ไป
มาเลี้ยงหมาอีกวันหนึ่ง
ไปกินข้าว กินข้าวกินข้าวมาละมาอีกแล้ว ดู ดิ
หมาชินนี่เลยยังอ้าว
ชินนะมั้ง
เราก็เคยถามลูกแล้วเรา
ที่เรนนี่ร้องไห้อะ
ตอนนั้นเราถามเราไม่เข้าใจหรอกเราก็ถามให้เขารู้แฟกต์พอเราได้เลี้ยงจริงๆอ่ะเราถึงเริ่มเข้าใจว่าถ้าเขาไปเราคงเศร้ามากเพราะมันมีความผูกพันเข้ามาด้วยเศร้าละ
รับรอง เป็นข้อดีสำหรับการเลี้ยงหมาก็คือว่าเด็กๆจะได้เห็นหมาที่เป็นเด็กเติบโตขึ้นป่วยรู้จักวงจรของชีวิต
วัฏจักรของชีวิต
ทำให้เขาเรียนรู้ได้มากขึ้น
We're going to draw his hand. It's going to get a little harder to see because I have to go further back. You can if you want, but you don't have to. Try your best. Give me a thumbs up. If you're not ready, we will wait a few minutes to just okay? I want you to take your time and do a good job.
Is it
Okay, Vida first, okay? You can go after me. Good job. Okay. Pete Chai, do you want to go next? Can you show your picture? Pete, you can go after, okay, buddy? Oh, look at Peter's nice picture.
พี่จินเรียนอยู่อีกห้องหนึ่งค่ะ
จินกลับไปเรียนอีกแล้ว เขาต้องรับผิดชอบเองเอ้ยดู <laughs> เข้ามือหลบเรนนี่ เดี๋ยวพี่ไปทำงานละอุ้ยเขาง่วงแล้วเขาง่วงเขาง่วงตอนเช้าโอ้เขาง่วงโอ้ เมื่อคืนไม่ได้นอนใช่ไหมลูก ใช่ไหมใช่ป่ะใช่ป่ะเมื่อคืนทำใครไม่ได้นอนด้วย ทำใครไม่ได้นอนด้วยชี้ดิ
พ่อ
ใช่พ่อไม่ได้นอนด้วยเหมือนกันพ่อง่วงมากเดี๋ยวพ่อต้องไปทำงานแล้วด้วย
ถ้าเราไป
ถ้าเราเลี้ยงเหรอ
ถ้าเราเลี้ยงถ้าเรารับหมาตัวใหม่มาแล้วนิสัยหมาตัวนั้นน่ะ ไม่เหมือนข้าวคั่วล่ะ จินกับเรนนี่จะยังรักเขาไหมอยากเล่นกับเขาไหม
อือฮึ
ตุ๊กว่านะก็เหมือนกับลูกเรานั่นแหละคือช่วงที่เกิดใหม่หรือว่าช่วงที่ยังไม่ได้รู้จักกันดีอ่ะมันก็จะมีความ ไม่เข้าขากันอ่ะแต่ถ้าเลี้ยงไปเรื่อยๆเราก็จะผูกพันกับเขาเอง
อืม เอาเป็นว่าถ้าเราได้มายังไงเราไม่รู้หรอกเรารับมาแล้วอะเราก็ต้องเลี้ยงอย่างดี
Yes.
ไม่เป็นไรเหรอ
ไม่แต่ว่าเรารับมาตั้งแต่เขายังเด็กคือข้าวคั่วเนี่ยได้รับการ train จากเชฟยีทแล้วให้เป็น
เลนี่รักทุกคนใน
ให้
Family เลนี่ even dogs I like.
นี่จะเป็นครั้งแรกที่เราจะพาข้าวคั่วออกไปข้างนอกนะคะ ครั้งแรกเลยอ่ะในชีวิตที่อุ้มหมา ตอนนี้เราถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะแต่ว่าเราเพิ่งรู้ว่าเราเอาเขาออกไปไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีอะไรรู้เปล่าโอ้ลูกเกด ลูกเกด เราไม่มีรถเข็นเขาอ่ะโอเคเดี๋ยวตุ๊กจะไปซุปเปอร์แล้วก็ อย่างรวดเร็วทุกคนก็ spend good time in the car okay I'll be right back really
Dance? There's no room to dance.
really fast.
อย่างนั้นเราถอดคาร์ซีทให้เรนนี่ เดี๋ยวถอดให้ เป็นไงคะเลี้ยงข้าวคั่วมาวันที่2แล้วเป็นไงคะ ทำให้อยากเลี้ยงขึ้นไหมหรือไง
ทำให้อยากเลี้ยงขึ้น อยากเลี้ยงมากขึ้น ที่จะเรียกชื่อเขาว่าขนม
ขนมเหรอ
และนี่ด้วย
นี่ด้วยเหรอ
อยากเลี้ยง10 day
10 day
เลี้ยงอยากเลี้ยงตลอดไป
ตลอดไปเหรอ
Even เรนนี่ เป็นวิญญาณอะ
อุ้ย
I still wanna เลี้ยงหมา
หลับไปแล้วใช่ไหม หลับเปล่าเขาหลับตาว่าจิน
ยัง นั่งทาปลิ่งนี
นี่ระวังโดนเขา
้ โอ้ย
ทุกคนช่วย
โอ้ย
ทุกคนไม่มีใครเรียบร้อยเท่าข้าวคั่วเลยนะคะ
I already know.
เรียบร้อยยิ่งกว่าเด็กอีกนะคนเรามาแล้ว ข้าวคั่วงงเลยตื่นแล้ว
เออ เอาฉันหลับเหรอ
เมื่อกี้เขาหลับ
โอ
ถึงบ้อกไงว่าเรียบร้อยสุด
หลับเหรอเนี่ยท่ามกลางเสียงอันดัง
คิดว่าเด็กๆเป็นยังไงบ้างกับการลองเลี้ยงหมา
ก็แยกเป็น2คนเอามุมมองของพี่ก่อนตอนแรกๆเราเห็นว่าเรนนี่อยากได้จินก็อยากได้แต่เรนนี่อยากได้มากกว่าแต่ตอนที่มาถึงเนี่ยเรนนี่เข้าข่ายเหมือนเด็กที่แค่อยากเล่นนะแต่จินน่ะมีเลเวลที่เขาห่วงใยดูแลหมามากกว่าเซอร์ไพรส์กว่าที่เรารู้สึกตอนแรกปกติจินนี่คืออะไรที่สกปรกอีอีนี่ไม่เอาเลยถูกไหมก็ถือว่าจินเนี่ยมีวินัยขึ้นอย่างชัดเจน
อยากได้มาก คืออย่างเรนนี่อ่ะเขาปฏิบัติกับข้าวคั่วเหมือนของเล่นอันเล็กๆที่มากอดโอ้ยิ้มอ๋อน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างจินอ่ะเขาก็ชอบข้าวคั่วแต่พอผ่านไปเนี่ยเหมือนเขา develop ความเอาใจใส่ดูแล
ตอนแรกข้าวคั่วไม่หาจินไงวันสองวันปุ๊บข้าวคั่วก็เริ่มเดินตามจินแล้วก็จินก็อุ้มหมาแบบมานั่งตักเป็นส่วนเรนนี่คือ
ใช่
จะเข้าไปคว้าอย่างเดียวคือจะเข้าไป
กลัว
ทะยานอยากอะมีความจะมันต้องมานี่เป็นตุ๊กตาไปนิดนึง
ไม่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรนนี่เขาจะชอบบอกข้าวคั่วว่า Are you listening?
No! <laughs> Oh. If you pee, you can pee.
จินมานี่
If you poo, you can poo. If you poo, you can think of a tiger.
My butt.
You can pee a lot now. You can go outside and you can have a lot of fun. หมาหมู
อายีบแล้ว ไหนหอมมาดิ หอมนี่
เขากินเหมือนซีเรียลเลยอ่ะเขากินเหมือนซีเรียลเหรอ
กินเหมือนซีเรียลเหรอ
กินเหมือนซีเรียลอ่ะ
โอ้ย
พ่อลิงจะไปแล้ว
โอ้ย
พ่อลิงจะไปแล้ว
โอ้ย
พ่อลิงจะไปแล้ว ไปพ่อลิงตลกไหม
ตลกเลย
Going to mute you.
ตอนนี้เขาเรียน ออนไลน์
And Rainy, do you want to go?
ชั่วโมงสุดท้ายสรุปของวันนี้แล้วเราก็จะเอา
Okay. Turn yourself on.
ข้าวคั่วไปคืน
อยากให้ข้าวคั่วอยู่ต่อไหม
Mm-hmm. I want you to be my dog. But she's not your dog.
อยาก
อยากขอยีสต์เลยดีกว่า
ยิ้มไม่ให้
ถ้าเป็นไปได้คือยีสต์ตัวนี้ขอเลยได้ไหม
ก็คือพอพี่เหว่งไปส่งอ่ะตุ๊กก็พิมพ์ไลน์หายี เขาคั่วเป็นไงมั่ง คือเราคิดถึงอะเราเห็นลูกบอลที่เขาเล่นเราก็คิดถึงเราพิมพ์หา
ขนาดนั้นเลยเหรอ3 วันเองนะ
เออเราเออมันก็ผูกพันนะเนาะ
เออถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้อยู่ต่อ หนูบอกจะบอกข้าวคั่วว่าไงบอกสิ
Bye bye. Bye bye. ลาก่อน
ไปส่งข้าวคั่วกัน หนูชอบไหมเลี้ยง 2-3 วันเนี้ย
ชอบ
คนไหนไม่ชอบมั่ง
ไม่มี จินไม่ชอบวันนี้
ทำไมอ่ะ
ว่าเขาต้องกลับบ้าน
โอ้ใช่
รู้ไหมว่าตอนลิ้นนอน เขาตาแป๋วใส่หน้าเลยนี่ลิงก็ตกใจเลย กลางดึกจินตื่นไม่มีใครตื่นแล้วจินก็เห็นเขาตื่นอยู่แล้วเขาก็มองจิน
โอ้ย
ใช่ไหม
ถึงแล้วจริงด้วย ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว
โอ้พ่อ จิ้วมาได้หนู
ไปแล้วครับ
พ่อ
เจ้าของเอาไปแล้วไป
My God.
นี่ไงเต็มเลยเห็นไหม นี่ไงมาดูสิ เรนนี่นี่ไง นี่แบบหนึ่ง ตัวนี้นอนนิ่งเลย
แก่แล้วป่วย
โอ้เขาแก่นี่ดูเวลาหมาแก่เขาจะนอนนี่เขาป่วยเห็นไหม
ก็ต้องอุ้มพาเขาลงไปฉี่ด้วยนะ
ไปพอมีประชุมเตรียมกลับ อะไร
หนูอยากเอาตัว สีน้ำตาลที่เอาพีชโชเลตนี่
เอากลับบ้านเหรอ ไม่เอาลูก ขอบคุณนะครับ ทั้งสองคนเลยนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสได้เจอกันใหม่ไอ้ข้าวคั่ว จากที่ทุกคนได้เห็นผ่านในคลิปทั้งสองคลิปนะครับ3 วัน 2 คืนการที่หมามาอยู่กับเราตอนแรกเราคิดว่าเราจะทำ EP นี้ว่าจินกับเรนนี่ยังไงจะเลี้ยงได้ไหมจริงๆไม่ใช่แค่จินเรนนี่มันคือทุกคนในบ้านเมื่อหมาอยู่ในบ้านหมาไม่ใช่เป็นหมาของใครคนใดคนหนึ่งเป็นหมาของทุกคนเป็นสัตว์ที่ทุกคนจะต้องช่วยกันดูแล
ต้อง
พอตุ๊กก็ได้เห็นแล้ว3 วันไม่ได้พิสูจน์แค่จินเรนนี่มันถามตุ๊กด้วยว่าตุ๊กสนใจหมาตัวนี้หมายถึงสนใจจะเลี้ยงมันจริงๆหรือเปล่า
ก็รู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของทุกคนเนาะเพราะว่ายกตัวอย่างอย่างจินเขาดูแลเรื่อง ฉี่อาหารกับเรนนี่อ่ะแต่เราอ่ะจะคิดเยอะ
ตุ๊กสอนภาษา
จะ
สอนภาษาให้หมา
อาหารการกินก็เรื่องหนึ่งการเล่นก็เรื่องหนึ่งความปลอดภัย หนาวร้อนอะไรอย่างเงี้ยจะคิดอีก
อืม
step หนึ่งก็คือเป็นความรับผิดชอบส่วนรวมมากกว่า
อืม อืม
I'm gonna tell you the answer.
Annabelle.
Please don't be mad or don't be sad. Be prepared.
Okay.
And you got to promise me, okay? We are going to have a dog.
That's my answer.
Are you two gonna help me taking care of the dog?
Uh-huh. Yeah.
โดยสรุปก็คือเราคงจะเลี้ยงหมานะครับ คงจะเลี้ยงหมา ไม่ใช่เป็นเพราะว่าตามใจเด็กๆ แต่เราพอเรามาอยู่เรารู้ละมันเป็นสิ่งที่เราเพิ่มขึ้นได้แล้วมันรู้สึกดีเหมือนกัน เด็กๆก็ได้พัฒนาทางเรื่องความคิดบางอย่าง วินัยบางอย่างได้ดีด้วย ถ้าเขาทำได้นะครับ จะเริ่มไปหาดูแล้วว่าใครจะโชคดีได้มาอยู่บ้านของเรา ตัวไหนถูกชะตาเราไม่ได้ตัดสินที่เราตัดสินที่ทุกคน ไม่ใช่จินจะเอาตัวนี้เลี้ยงจะเอาตัวนี้แล้วจะยอมไม่ใช่ ทุกคนต้องมีสิทธิ์ลงความเห็นดีครับเลี้ยงหมาดีครับ
กดใจตรงนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะและนี่บอกกลับ และนี่บอกกลับไป